นี่ครับ ลูกสาวมาแล้ว นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
มาฮอดแล้วครับ
เอฟซีสาวน้อยอุ๋งอิ๋งสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง
คือจริงๆลูกสาวออกมาสักพักหนึ่งแล้วพี่น้อง รถมันติด
มาแล้วครับ
นะครับ รถมันติดครับ รถมันติด
ผู้ใด อยู่อยู่บัดเนี่ย
อยู่อยู่นำกันอยู่นำกัน
เราแวะซื้อลูกชิ้นอยู่
รถมันติดอาจจะออกมาแล้วมันติดมันซอกแซกมาบ่ได้
ไปการเด้อข่อย
ขนาดลูกสาวจอดอยู่นี่ตั้งโดนแล้วเด้นี่ นี่อยู่นี่
อยู่ไส
ติดอยู่นี่อยู่แยกนี่ตั้งโดนแล้ว
ผมข่อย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 เข้ามานี่ข่อยนำกดเพิ่นแหละแต่ว่าข่อยตัดเข้ามานี่ข่อยตัดเข้ามางานไหมข่อยตัดเข้ามางานเห็นบ่ตัดเข้าที่มางานแล้วข่อยออกมาเหยียดแล้วมาออกมานี่
เออ อ่า อ่า
มันออกมามันมันมันสิติดนะพี่น้องเนาะ
อันนี้ลูกสาวออกมานี่ ออกมานี่ ผมก็ติดอยู่หั่นแล้วผมมอไซค์แทรกมาได้
เบิ่งเอฟ
เรื่อยๆพี่น้องครับ
ซี เอฟ ซี มาถ่าครับ เอฟ ซี มาถ่าถ่ายรูปมาถ่าถ่ายรูป
จริงๆลูกสาวออกมาก่อนผมครับ ผมมาแซงมา
ยืนซึมเลือบอยู่
<laughs> เนี่ยครับนี่คือข้อดีของการขี่มอไซค์พี่น้องข้อเสียก็คือเมื่อย <laughs> ข้อเสียคือเมื่อยครับ
แรงเรื่องจะจุ่มลง
น่าจะได้อยู่มั้งตีสตีหนึ่งตีสองตีหนึ่ง
ทั้งหมดที่แล้วตีสามมาเลยมื้อนี้เพิ่นมาแต่แต่เที่ยงคืนบ่เที่ยงคืน
น่าจะไหลบ่ได้มั้งมื้อนี้
มันมันเนี่ยบ่บ่บ่
มื้อนี้ยังบ่รู้เด้อพี่น้องเดี๋ยวรอฟังประกาศจากบอสโจครับว่าได้จักโมงจักยามตีดอย ตีใดนะครับ ตีโดยพะนะ
ยืนก็ไว้ประมาณตีหนึ่ง
นอนตื่นเกือบเที่ยงพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินฮอดข้าวเช้า กินข้าวคาบเดียวนี่ล่ะประหยัดเก็บเงินไปซื้อบัตรหมอลำ
เกินละ
เบ้อมาแล้วพี่น้องเอ้ยเอาบัดนี้
เพิ่นน่ะ เอฟ ซี เพิ่นมาถ่ายเห็นรถน้องมาเพิ่นน่ะเห็นบ่เออ
จับกล้องขึ้นมา พุ่นน่ะ
ลูกสาวอยากมาหาพี่อุ๋ง
ไปล้างมาแล้ว
เออ
อิ๋ง
อ่า
เพิ่นกำลังลงรถอยู่เออพอดีแหละมา
เออ ลูกสาวอยากมาหาพี่อุ๋งอิ๋งว่าซั่นพี่น้อง
เป็นเป็นไอดอลบ่พี่ยิมเป็นไอดอลบ่ลูก
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเห็นแม่เบิ่งตั้งแต่แรกๆพุ่นน่ะ
บ่
ว่าผู้ใดติบ่
เพิ่นบอก
จะโดนไป
ตั้งแต่วันแรกน้องเข้าเลย
เออ
นั่นแหละเออ
<laughs> ผู้ใดติบ่
ตั้งแต่วันแรกที่น้องเข้าเลย
บ่
มาแล้วนี่พี่อุ๋งอิ๋งมาแล้วถึงแล้ว
เคยเคยเห็นในเครือไปเคยเห็นในเครือไป
อันนี้ยังไม่เคยเห็นอีแม่อีแม่เห็นแล้ว
บ่
อันนี้รอบนี้
อ๋อ
อืม
อยากแม่แม่พาหนูไปดูพี่อุ๋งอิ๋งหน่อย
แน่
อืมนั่น
วันนี้มื้ออื่นสิไปโรงเรียนอีกได้สิ
เอ
<laughs>
อนั่นแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บอกครูว่าลาป่วย
น้อง
<laughs>
น้องเดี๋ยวน้องก็ลงมา
อยากมานี่ไงพี่อุ๋งอิ๋ง
นี่อ่าน้องลงมาแล้ว
นั่นมาแล้ว
ไปพุ่นนะครับพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เอฟ ซี ครับผมขอเป็นมุมไก่แล้วกันนะครับ
เอาขออยู่ไกลๆแล้วกันพี่น้องครับ ให้เพื่อนทายรถ
ไก่นะ เออเขามามุมไก่
เออเขาอยู่ไกลๆครับ
ผมถอยมาอีกมุมไก่ถอยมาอีกถอยมา
<laughs>
นี่ครับถอยมานี่นะเนี่ยฮะเออระวังระวังตกหลุมนะ
หลุมอะไรอ่ะ
หลุมมันเยอะนะ
ระวังระวังตกบวกนะ <laughs> เออระวังตกบวกนะ
เขาก็เลยโทรมาถามว่า
อ่ามาแล้ว
เต็มอัญญาพี่น้อง
เออ เอา นี่แหละพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ
ตามให้แล้วนะครับ
ขอบคุณครับผม ยังไม่ได้กลับเลยแต่เมื่อคืน
ลูกตัวเล็กอีกแม่
<laughs> พอกันครับ
ใช่
สวัสดีครับผม นั่นดิ โอ้ย ง่ายละบ่งาน
ยังอยู่ Happy birthday โอเวอร์แมนสวัสดี
โอ้บ่แม่น
Good morning
<laughs>
บ่เห็นหน้าเห็นตาตัวแต่พัดมีผู้สาวนี่ลืมลูกลืมเต้าตัว
ธรรมดาละเนาะ
เออแม่นบ่
<coughs> เออ
เออลืมลูกลืมเต้าเดี๋ยวลูกก็จมให้อีก
ก็ ก็มีแหน่ล่ะเนาะ
แต่พัดมีผู้สาวนี่บ่ได้สนใจละ
ก็ต้องแบ่งปันเวลา เออ ก็ต้องแบ่งปันเวลา
ภาพบรรยากาศ
ถ่ายเราถ่ายไกลๆครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคนหุ่มเอาครับ
อ๋อมันไกลเลยพี่น้องแม่นครับ เพราะว่า
อืม อย่าไปอยู่ใกล้หลายมันร้อนพี่น้อง <laughs>
ก็เบิ่งเอาเนาะ เออเบิ่งเอาตัว
อ่ะสิซูมให้ดอกครับ เออสิซูมให้เอาอยู่ไสล่ะคือบ่เห็น
อ๋อมันก็เป็น
หั้นเด้
เป็นภาพที่คุ้นตาเลยแหละ ไปงานไหนก็ได้เนาะเป็นภาพที่คุ้นตาแล้ว
เอาเอามุมนี้แล้วกัน นี่ อุ๊ย <laughs>
ไปไหนลงมาไป
ยัง โอ้ยลงแล้ว บ่แม่นเพิ่นลงตลาดพู้นบ่
ผมพาไปหา
อ่าเบิ่งเอาไปครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ นี่แหละครับอังเอเล่พี่น้องเอ้ย เขาเรียกว่าอั่งครับ ภาษาไทยวันละคำอั่งเอเล่ครับ กิจวัตรประจำวันครับ <coughs> มื้อนี้ก็มีเสื้อขายเด้อพี่น้อง ลูกสาวเอาเสื้อมาขายอยู่เด้ครับ มาซื้อได้ครับหน้างานครับสามร้อยห้าสิบ วันนี้มาในลุคเสื้อสีม่วงครับ เสื้อม่วง เสื้อม่วง
แล้วไปเจอกับน้องอุ๋งอิ๋งที่หน้าเวทีนะครับ
เดี๋ยวอ้อมอ้อมอ้อมพี่น้อง
อะไรนะผู้พิตาเจ้า เกือบหกหมื่น
โอ้ย
เกือบไปเกือบไปเกือบไป
ฝากฝากอีกช่องกันด้วยครับ
ครับผม
พลังรักพลังเงียบครับผม
หรือว่าหมื่น
ฝากกดติดตามให้น้ำด้วยครับ ผู้ติดตามสองสามร้อยนี่นะครับ
Happy birthday โอ้มันเออ
สวัสดีครับผม โอ้สวัสดีครับ เข้าไปบ่ได้ดอกฮ้อนเอา อุ้ยส่องตรงนี้ก็ได้ครับ
ต่อแถวถ่ายถ่ายรูปเลยพี่น้อง่
นี
แม่นต่อแถว
โอ้ภาพคือแตกแท้
โหคุณแม่อยู่จังหวัดใดเนี่ย สุพรรณบุรีคนเอาไปภาคกลางบ่
อย่า
แต่ได้แฟนขอนแก่น
อ๋อคนแก่นก็เลยติดน้ำกันมา
อย่าอย่า อย่าบอกนะครับว่านั่งรถมาจากสุพรรณ
เปล่าค่ะ
บ่เฮ็ดงาน
โอ้ไม่ใช่
อยู่สมุทร
อยู่ไส
อยู่นี่
งานนี่แหละ
อ๋อ
ทำทำขายขายข้าวมันไก่อยู่
ปากน้ำอืมได้มาจักรอบแล้วได้มาเบิ่งจักรอบแล้ว
แม่แม่ฟังรู้เรื่องใช่ไหม อ๋อรู้เรื่องโอเคครับโอ้สุดยอดครับคุณแม่
รอบแรกที่ไส
รู้แต่เวลาลูกพูด
พระประแดง ตลาดนัดเรือบิน
อุ๋งอิ๋งพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> เพราะก็พูดเก่ามาก
อ๋ออุ๋งอิ๋งพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> เอาพี่น้องแม่ว่าอุ๋งอิ๋งว่าบ่รู้เรื่องว่าพี่น้องปกติแม่ถ้าพูดรู้เรื่องไม่ใช่อุ๋งอิ๋ง
ต้องต้องต้องมีล่ามแปลไง คนเขาเป็นล่ามเขาคนเขาคนขอนแก่นเขาเป็นล่าม
ปกติเขาก็พูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วคุณแม่ นี่เอาเบิ่งคักๆเอาพี่น้องเบิ่งเอาคัก
หลายๆคนครับซึ่งอยู่ภาคกลางซึ่งอยู่ภาคเหนือ
แต่มีโอกาสได้มาดูสองครั้ง
ๆสองครั้งแล้วใช่ไหมคุณแม่ที่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครั้งแรกที่ใช่ตลาดนัดเรือบิน
อีสานหมอลำ
อ๋อ
กับที่นี่สองครั้งที่สอง
อ๋อเรือบิน
อีกอ่ะเดี๋ยวมาฟังพี่น้อง
อ่าเรือบินครั้งแรกแล้วก็ที่นี่
เนี่ย เห็นบ่
เดี๋ยวต้องดูเรื่อยๆคุณแม่ครับ
เอาเอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง
เดี๋ยวต้องอยู่กันต้องดูกันอีกยาว
แต่ติดติดกันแบบงอมแงม <laughs> ขายของไม่ได้ไม่เป็นไร
เนี่ย
<laughs> คนละเครื่องค่ะ
เอ
ได้
อ
คนละเครื่องเลย
แม่สวัสดีครับโอ้บ่ได้มาเรียนพอหยุดเลยยากงาน
ของแท้ครับ
บ่
อ๋อแม่ติ้งสวัสดีครับ
ยามเว้น
<coughs> เอานี่
จับมือก็มีแห้ง
ซูมคักๆ
โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง ซ่อนนะครับดีใจน้ำเพิ่นครับ โอเคครับคลิปนี้เอาไว้สำนี้คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปด้วยพี่น้องเด้อ ครับ กีฬาน้อยมาฮอด Yes บางปีครับมื้ออื่นอยู่ วัดบางปิงครับจบฟรีแล้วพี่น้องนะครับมื้ออื่นนะครับ
เอื้องมาแม่เอื้องหอนแหละ เอื้อง
ครับคลิปนี้เอาไว้สำนี้คลิปหน้าพบกันครับสวัสดี
เดี๋ยวเด้อขอขอโทษ
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับบรรยากาศอ่ะให้เบิ่งบรรยากาศไกลๆครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไปให้เบิ่งครับฝากติดตามใน Facebook ด้วยนะครับพลังรักพลังเงียบครับซื้อเดียวกันครับช่องเลยครับ พ่อกันใช้สวัสดีครับ โอ้ ผมบ่ได้กลับเดะพ่อ ผมนอนอยู่รีสอร์ทใกล้ๆกับลูกสาวนี่แหละ แต่คนละรีสอร์ท กลับบ่ได้ตีสี่ อุ๋งอิ๋งพาผมอยู่จนตีสี่ บ่ให้กลับ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
บรรยากาศ